สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ทางร้านมีงานชุดเดรสผ้าชีฟองสวยๆมาแนะนำกันนะคะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานพิมพ์ลายดอกโทนสีดอกสีเหลืองค่ะ คุณลูกค้า detail นะคะเป็นงานคอเหลี่ยมค่ะ แต่งดีไซน์กระดุมมุกด้านหน้านะคะ กระโปรงจะเป็นงานกระโปรงทรงสอบนะคะ ส่วนดีไซน์ช่วงแขนนะคะ จะจับจีบค่ะดูเป็นงานทรงแขนตุ๊กตาค่ะ งานด้านหลังนะคะมีเชือกผูกค่ะ สามารถผูกโบได้ตามสรีระของคุณลูกค้าเลยนะคะ ทางร้านมีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับสีที่ใส่อยู่นะคะ คือสีเขียวค่ะ สีม่วงค่ะ สีกรมค่ะ แล้วก็สีดำค่ะ ใส่ไปเที่ยวก็ได้นะคะ ใส่ทำงานก็ดีค่ะ คุณลูกค้า หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ